ไม่น่าเชื่อสังคมนี้ นะครับ จะ สรรเสริญเยินยอ คนเลวเป็นฮีโร่ มี ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเยอะแยะนะครับ ไปเอาไม้จ่อปากตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอาไม้จ่อปาก คนประเภทนี้ตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ นะครับ ป่านนี้ยังไม่เลิกที่จะเอาไม้จ่อปาก ใช้ คำสบถ หยาบๆออกมาใส่ ไม้ผู้สื่อข่าว ไม่น่าเชื่อ สังคมนี้เขาจะยกย่องพวกนี้เป็นฮีโร่ได้ นี่ถ้าเป็นฝ่ายเราทำนะครับฝ่ายเราไปใช้ใช้ความรุนแรงเนี่ย โอ้ป่านนี้ ทั้งพวกสามกีบทั้งพวกเดียวกัน โจมตีกันชิบหายแล้วป่านนี้นะครับ นี่กลับไปสรรเสริญเยินยอ สามกีบมันก็ ยกพวกมันเป็นฮีโร่เลย พวกเราก็ตามนั้นก็คือด่า นะครับ แต่ถ้าฝ่ายเราทำเนี่ย ป่านนี้ก็ทั้งสามกีบทั้งสามกีบทั้งฝ่ายเราเนี่ยแหละครับพวกโลกสวย ก็พากันด่า นะครับไม่น่าเชื่อสังคมปัจจุบันนี้ เมื่อกี้น้องศรีนันถามว่ากลับคนเดียวเหรอก็คนเดียว นะครับเมื่อกี้ไปหลายคนแล้วก็แยกย้ายกันหมดแล้ว แยกย้ายกันที่ปอทเราเพิ่งจะออกจากปอทกันมา แจ้งความมาตราหนึ่งสองเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ผมพาไปห้าเคสไงผมแจ้งไม่หมด ผมเหมาคนเดียวเลย นะครับ พาไปห้าเคสแจ้งไม่หมดก็ วันนี้ไปสองเคส นะครับ เมื่อวานนี้ผมไปแจ้งไอ้เคส TikTok ผมทราบข่าวมาว่า เจ้าหน้าที่ ตำรวจไปจับเรียบร้อยแล้วนะครับ คนจริงเขาไม่พูด อวดหรอกนะจ๊ะพี่สิงห์ดำครับ ใครมั่งก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่ได้ดูต้องขออภัยด้วยนะผมขับรถอยู่ นะจ๊ะ กำลังแหมเมื่อกี้ผมเห็น เห็นแล้วก็แบบโอ้โห คือไม่น่าเชื่อ สังคม มันเปลี่ยนไปจริงๆ ก็เห็นพวกสามกีบมันลงกันอยู่นะว่า สิงห์ดำเป็นเป็นรายต่อไปว่างั้น <laughs> ว่าจังสั้น <laughs> ว่าผมเป็นรายต่อไปนะครับ คือที่ที่เดินสายร้องเดินสายแจ้งความเนี่ย นะครับก็ น่าจะมีสักสามคนแหละที่ ที่ เด่นๆอยู่นะครับก็คือมีอ่าพี่สนธิยา สนธิยาสวัสดีแล้วก็มี พี่ศรีนะครับแล้วก็มีกลุ่มผม โดยการภายใต้การนำของผมนะครับ ก็น่าจะมี กลุ่มอื่น ใครอื่นก็ยังไม่มีนะครับก็ แต่พวกเราเนี่ย ก็ไม่ได้ไปร้องเรียน เรื่องอื่นนอกจากเว้นจาก เกี่ยวกับสถาบัน เบื้องสูงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราเดินสเปซสปะไม่ได้ ต้องอยู่ในร่องในรอย เดี๋ยวพวกโลกสวยก็ พวกเรานี่แหละก็ว่าอีกนะครับ ด่าด้วยว่าด้วยดูถูกเหยียดหยามพวกกันเองพวกเดียวกันนี่แหละ บางทีก็ มือไม่พายเอาตีนราน้ำ นะครับ คือบางทีอะตัวเองนึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกนึกอะไรไม่ออกไงทำอะไรไม่เป็นไง นะครับก็เลยแบบ คอยแต่เหน็บคอยแต่ว่าชาวบ้านเขา นะพวกเรานี่แหละพวกเดียวกันนะครับสามกีบนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่พวกเดียวกันเนี่ยชอบด่าชอบว่าชอบแฝะชอบแซะ วันนั้นก็ด่า อะไรก็ไม่รู้ นะครับ คือมันไม่ไปไหนอ่ะมันเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังมันเดินหน้าไม่เป็นไงพวกเนี้ยนะครับ ผมทำพลาดสักนิดสักหน่อยก็โอ้โหแม่ แม้แต่เรื่องจริงบางทีมันก็หาว่าเราปั้นเรื่องขึ้นมาผมแปลกใจไง นะครับ บางทีคิดๆเราอยู่เบื้องหลังอยู่ปิดทองหลังพระอยู่แบบนี้แหละ นะครับ แค่เรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร รถติดมาก อยู่คนเดียวหรือคะพี่เอาอยู่คนเดียว น้องสีนั้นเป็นห่วงเหรอ พี่เหรียญบอกว่าเป็นกำลังใจ นะครับลุงชายบอกว่าสวัสดีครับผม นะครับ ก็เรามี ภารกิจของเราเรื่อยๆอ่ะนะ เพราะเราเป็นนักเคลื่อนไหวไง นะครับเราไม่ใช่นักกิจกรรมเรานักเคลื่อนไหว นะครับพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวนะวันนี้ไอ้หมาไป ไอ้หมาไปไอ้หมาไบมันยังเอ่ย ถึงเรื่องในหลวงนะครับ พรุ่งนี้ก็มีที่ จุฬานะครับ เหตุ วันที่สิบสาม ตุลา เกี่ยวกับไอ้โจชัววองอะไรเนี่ยนะครับเป็นนักเคลื่อนไหว ทางฮ่องกง พรุ่งนี้เราก็ไปที่จุฬาโดยมีผม นะครับสปปสมีองค์ดำแล้วก็มี มีนักรบองค์ดำแล้วก็มีอ่า ใครอ่ะ ทีมอาจารย์หมวยอาจารย์อ่าทีมอิสระอิสระทีมนะครับ แล้วก็มีสจอพรุ่งนี้ นะครับ เรื่องแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาทำไม ต้องรอประชาชนอ๋อ ให้ประชาชนทำให้ต้องคุ้มครองพวกเขาด้วย ขอคารวะคนปกป้องสถาบันครับ ก็ บางทีเราก็ไปโทษเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อะนะ นะครับเพราะว่า เออเขาก็มีงานเยอะ <laughs> เขาก็มีงานของเขาอะเราไปเป็นประชาชนไป คือบางทีถ้าเกิดว่าเรื่องเรื่องฟ้องมาตราหนึ่งสองเนี่ย ถ้าประชาชนไม่เริ่ม ถ้าบังเกิดว่าประชาชนไปร้องเรียนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักกว่านะผมบอกไว้ก่อนนะ นะครับ ถ้าประชาชนไปเริ่มเนี่ย คือมันจะมีน้ำหนักในการดำเนินคดีมากกว่าเพราะว่า ประชาชนก็คือเป็นผู้ร้องเรียน ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำสมด นะครับเจ้าเจ้าหน้าที่เป็นผู้ร้องเรียน เป็นผู้ กล่าวโทษเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ไปแกล้งเขานะครับคือมาตราสองเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากกว่าจะผ่านขั้นตอน ออกหมายจับออกหมายเลขคดีแต่ละแต่ละ แต่ละคดีเนี่ยนะครับมันเยอะมากผ่านขั้นตอนต้องขอไปทุกๆ ทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ขับรถอยู่แล้วก็อยากจะพูดให้มัน ปฏิปต่อต้องขออภัยจริงๆต้องขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ มันแค่อึดอัดใจว่าผมเนี่ย คือสามกีบมันมันจ้อง จ้องผมเป็นรายต่อไปไง ก็เลยจะบอกว่าผมผมไม่กลัวมึง <laughs> นะครับผมไม่กลัวหรอก วันนี้ เราก็นัดเจ้าหน้าที่ไว้ คือเช้าเนี่ยเราไปขึ้นศาลนะครับไปขึ้นศาลคดีมาตราหนึ่งสองนั่นแหละของผู้ประสานงาน แต่บังเอิญว่าเช้าเนี่ยไปถึงจำเลยรับสารภาพเสียก่อนแล้ว คดีมาตราหนึ่งสองนะครับจำเลยรับสารภาพก่อนก็ก็ผู้ประสานงานเราก็เลยไม่ต้องขึ้น ผมก็เลย เมื่อวานผมนัดเจ้าหน้าที่ไว้ตอนบ่ายไงแล้วก็ เราเสร็จเช้าเลยก็เลยมานั่งรอจนบ่ายจนวันเวลาตอนเวลาที่เรานัด นั่งอยู่ที่กองปราบนั่นแหละ นะครับ ขอให้พวกเราแคล้วคลาดจากหมู่มาร และหมาลอบกัดทุกท่าน นะคะ รู้สึกห่วงใยขอบคุณครับฟัก ฟรีดอม พงวังชัยนะครับแล้วก็มีน้อง แล้วก็มี พี่สุนิสานะครับแล้วก็มี ทองนพคุณมีเรยาอภิกูนะครับแล้วก็มีน่าจะมีเจี๊ยบด้วยมั้งเมื่อกี้นะครับขอขอไปด้วยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ใคร เราก็มารอเจ้าหน้าที่จนบ่าย นั่งเข้าไปนั่งร้านกาแฟก็ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าผมนึกแล้วพี่ต้องมา ผู้สื่อข่าวที่เขาเคยรู้จักกันนะครับ เขาบอกว่ารู้นึกแล้วพี่ต้องมาพี่ เขาบอกผมขอว่าพี่อ่ะหยุดมั่งก็ได้ ผมเขาว่าเขาไม่อยากเห็น เขาไม่อยากเห็นอะไรอ่ะ ศึกวันธงชัยว่างั้น นะครับ คือเขาน่าจะรู้แหละว่าถ้าเกิดว่าทำ ทำผมเหมือนทำพี่ศรีนะเขาคงจะทำไม่ได้นะครับเพราะพี่ศรีอ่ะ แกป้องกันตัวอย่างเดียวเมื่อวานเนี่ย ถึงถึงถ้าทำผมแบบนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า สถานการณ์ตรงนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็คาดเดาไม่ได้หรอกแต่ผม ผมเชื่อสวัสดีครับอุไร ผมเชื่อในตัวของผมเองว่าผมไม่น่าจะ ไม่น่าจะยืนให้เขา ทำอะไรผมไม่ง่ายหรอกนะ ผมว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้รถเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะยืนไม่น่าจะยืนให้ใครมา มาซ้ำหน้าผมไม่ง่ายหรอกผมคิดอย่างนั้นนะ นะครับแล้วก็ ไปกันตั้งหลายคน หวัดดีนุชนาถแล้วก็ นะครับ มันไปผลโยธินต่อค่ะอ๋อมันก็เกี้ยนอ่า ไอฮีโร่ค่ะอ๋อ เออไม่น่าเชื่อนะคนที่เป็นประเภทนี้กลายเป็นฮีโร่เลย นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ย ผมดูยอดเงิน รับบริจาคของของมันอ่ะ ถ้าไม่ กลัว ว่าจะพิการ ติดเตียง ก็มาเลย คือผมผมกำลังคิดอย่างนี้นะผมว่า คือการมันโพสต์เงิน ที่มันได้รับยอดที่ได้รับบริจาคกันนะครับ มันจะกลายเป็นสิ่งจูงใจไงนะครับจูงใจให้ ให้คนอื่นทำต่อนะครับว่าเนี่ย ทำวันเดียวได้ตั้ง ตั้งเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง การรับบริจาคไม่ผมไม่รู้ว่าการ เปิดตัวเลขรับบริจาคอ่ะ มันจริงจริงหรือเท็จอย่างไรนะครับเพราะว่า มัน มันจะกลายเป็นคือพวกมันอ่ะปั่นกันเองไงปั่นให้ ให้มีราคาแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ เลียนแบบ ประมาณนี้นะครับผมว่าประมาณนี้ เห็นก็มันโพสต์อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคิวต่อไปคิวต่อไปนะครับ ก็มีหลายคนวันนี้หลายคนนะครับที่โทรมาส่วนตัวแล้วก็ ส่งข้อความมาเป็นห่วง ต้อง ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับที่เป็นห่วง ผมและเป็นห่วงกลุ่ม นะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ ถ้า ผมบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดว่าเรากลัวผมกลัวคนหนึ่ง ถ้าผมกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มัน มันต้องหยุดเลยถ้ากลัวนะ มันต้องหยุด แต่ ถ้าเราถ้าผมหยุด แล้วใครทำ นะครับถ้าผมหยุดแล้วใครทำ เพราะฉะนั้น นะครับ ไม่หยุด แล้วก็จะทำให้หนัก ผมจะไปหาขุด ให้ทีมงานผม หาขุดเฟซที่หมิ่น จับจ้วงสถาบัน นะครับ ผมจะ ทำให้หนักกว่าเดิม ทำให้เยอะกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับ อ่าเป้องค์ดำ นะครับพี่มะลิวัน พอดีผม เพิ่งจะเสร็จจากปอท ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆก็เลยแบบโอ้ไลฟ์สดหน่อยเว้ยนะครับวัดสันทองมนโตสวัสดีครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นอาจารย์หมวยนะครับสวัสดีครับ เพิ่งจะเสร็จจากปอท ก็เลยไลฟ์สดมาเรื่อยๆเห็น มีเฟซมีอะไรข่มขู่ผม เยอะแยะมากมาย ก็ไม่ได้หยุดนะครับผมไม่ได้กลัวนะ แต่ว่าถ้ามันเกิดว่าไม่ ไม่เผชิญหน้าจริงเราก็เราก็ไม่เราไม่ไปหาเรื่องเขาอะ ถ้าเขามาหาเรื่องเราก็ ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยแหละ นะครับ ว่าตามสถานการณ์ คือถ้าเราไป ล้ำเส้นเขาเราไม่ไปอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดเขาล้ำเส้นเรามาเราก็ไม่ถอย ก็บอกก็เท่านั้นแหละนะครับ กลัวทำไมคนเหมือนกันนะครับ ผม แจ้งภารกิจนะครับพรุ่งนี้ เที่ยง นะครับไปเจอกันที่ม.จุฬา ที่ หน้าที่ทำการ อธิการบดีนะครับหน้าอธิการบดีถ้าที่ทำการอธิการบดี เราจะไปยื่นหนังสือประท้วงนะครับพรุ่งนี้เราไม่ได้ไปแจ้งความนะ ยื่นหนังสือประท้วงอธิการบดีว่าขอความชัดเจนนะครับ ก็ มีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับแล้วก็มีสชอ แล้วก็มี นักรบองค์ดำนะครับแล้วก็มีทีมอิสระทีมนะครับพวกนี้มีทีมของอาจารย์หมวย นะครับ หวัดดีครับบังบัสนะครับ สบายใจ สองวันแจ้งไปห้าเคส เมื่อวานนี้ก็เสร็จไปเนี่ยแหละประมาณนี้แหละสามเคสวันนี้สองเคสก็เสร็จประมาณนี้ นะครับ เมื่อวานนี้โอ้ไม่เสร็จประมาณนี้เว้ยเมื่อวาน สองทุ่ม นะครับกว่าจะเสร็จ พวกเราทุ่มเทมาได้มาขนาดนี้แล้วนะครับเราจะไปถอยได้ไง นะครับ วันนี้ก็ไปขึ้นศาลมา ดีว่าจำเลยรับสาภาพซะก่อน นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากมากถ้าจำเลยรับสาภาพไปแล้ว แม่บัวเนอเจ้าสวัสดีค่ะพี่สิงห์ดำ นะครับพี่มาริวันจัดไปเลย นะครับ พรุ่งนี้ถ้าใครว่างนะครับใครว่างก็ไปเจอที่ม.จุฬา นะครับ อยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จับ จี พี เอส เอา นะครับเที่ยงไปเจอกันก่อน นะครับ แจ้งไปตามพวกเราด้วยนะครับ พรุ่งนี้เที่ยงเจอกันที่มอจุฬา นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ โทรศัพท์มาแล้วก็ inbox มาเป็นห่วง นะครับเป็นห่วงคือ พวกไอ้สามกีบมันก็บอกว่าผมไม่ไรต่อไปก็เป็นห่วงผมกัน ต้องขอบคุณมาก นะครับต่อไปก็ ไปไหนก็มี มีนักรบองค์ดำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก นะครับ มี มีบังอยู่แล้วบังบัสอยู่มี โอ้นักรบองค์ดำอยู่ นะครับ แล้วก็ หน้าที่ของเราก็คือทำอะไรก็ทำไป ดูแลความปลอดภัยก็คือนักรบองค์ดำ นะครับก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับทักทายกัน ขอบคุณมากสวัสดีครับ